เลิกงานอีกแล้วทุกคนวันนี้มาคุยกันเรื่องแผ่นดินไหวที่เมืองไทยนะดูข่าวก็แบบ คือเราอะตื่นสายใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหรอกแฟนเราส่งข่าวมาให้ดูเพราะข่าวมันดังที่เยอรมันเหมือนกันนะว่าแบบที่ไทยมีแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละติดตามข่าวมาเรื่อยๆทั้งวันเนาะเราก็เห็นแบบ เพื่อนๆพยาบาลเนาะช่วยกันดูแลคนป่วยอะไรเงี้ยให้เข็นลงมาเราอะ เตรียมความพร้อมเรื่องหนีไฟอะไรกันอย่างนี้นะแต่ว่าเรื่องแผ่นดินไหวเราไม่ค่อยได้เตรียมกันเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะเห็นมีแบบว่าผ่าตัดข้างทางอะไรกันด้วยนะแต่ว่า ก็มีคนคอมเมนต์ไปในทางดีและไม่ดีนะอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นจริงไม่มีใครอยากทำหรอกเพราะว่ามันเสี่ยงด้วยแล้วก็มาผ่าตัดกลางแจ้งอะไรเงี้ยมัน ไม่มีใครอยากทำอ่ะมันทำไมต้องมาทำล่ะถ้ามันไม่จำเป็นจริงใช่ไหมก็นึกถึงในมุมนี้ด้วยแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอยากให้แบบทุกคนปลอดภัยนะแล้วก็ที่มีอาคารถล่มด้วยนั่นก็เห็นมีแบบคนงานอะไรติดอยู่ในอาคารก็มีนะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะขอให้แบบ หาเจอกันในเร็ววันนะ แล้วก็เรานึกถึงเราไม่เคยเจอประสบการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองไทยนะอยู่เมืองไทยมาหลายปีตั้งแต่เด็กแต่ว่าเคยเจอตอนไปอยู่จีนแค่1 ปีเท่านั้นแต่ว่าไปเจอแผ่นดินไหวที่นู่นนะแล้วก็คือคนที่นู่นนะเขาตลกมากแบบเหมือนนอนไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันหนาวด้วยมั้งแล้วเขาไม่อยากซักผ้าบ่อย มันก็เลยแบบอาจจะนอนไม่ใส่เสื้อผ้าแต่เห็นคลิปที่เมืองไทยก็มีคนแบบนอนไม่ใส่เสื้อผ้านะแบบว่า ลงมาใส่กางเกงในลงมาอย่างเดียวอะไรเงี้ยเห็นข่าวอยู่เหมือนกันนะก็แหละก็คงแบบตกใจแล้วก็แบบไม่ได้เตรียมการอะไรเงี้ย ตอนสมัยนู้นที่เราแบบไปเจอแผ่นดินไหวที่เมืองจีนแล้วก็เราใส่เสื้อผ้าปกติเพราะว่าเราหนาวอากาศที่นู่นมันก็แบบ5 องศาอะไรเงี้ยแล้วแบบชื้นๆเปียกๆเราก็นอนใส่เสื้อผ้าถึงแม้ว่าจะมีแบบเครื่องทำความร้อนอะไรเงี้ยเป็นแอร์ที่แบบทำความร้อนได้เราก็ใส่เสื้อผ้าอยู่ดีนะความเคยชินเนาะแล้วเราก็มี roommate ด้วยก็รู้สึกว่ากระอักกระอ่วนที่จะแต่งตัวน้อยชิ้นอยู่กับคนอื่นนะก็เลยแต่งตัวปกติ แล้วก็วันที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกอะนะคือนอนไม่รู้เรื่อง แล้ว roommate คนลาวมาเรียกว่า พี่น้องพี่น้องแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยให้วิ่งออกไปกันแต่คือห้องเราอยู่ชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ค่อยสั่นมากคนที่อยู่ชั้นบนๆอาจจะแบบว่ารู้สึกเยอะนะรู้สึกแบบว่ามันแกว่งมันไขว่อะไรมากนะแต่ว่าเราที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่อ่ะไม่รู้สึกตัวด้วยนี่ยังพูดกับเพื่อนเลยเพื่อนที่อยู่เยอรมันนะบอกว่าถ้ามึงอยู่ไทยมึงหลับไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะ หลับนอนหลับทับสิทธิ์เหมือนเดิมไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนเดิมนะ แล้วก็เรื่องที่ไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยคือคนจีนอ่ะผู้หญิงอ่ะนอนไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะเพราะว่าหนึ่งคือหนาวเขาไม่ซักผ้าบ่อยเคยมีเพื่อนคนไทยคนนึงเป็นรูมเมทกับคนจีนอยู่ด้วยกัน7 วันใช่ป่ะ ไม่เห็นเขาซักผ้าเลยกางเกงในก็ไม่ซัก แล้วเพื่อนคนไทยอ่ะก็คิดว่าสงสัยจะรวมไปซักแบบ ทั้งอาทิตย์ กางเกงใน7 ตัวอะไรแบบเนี้ยสรุปคือพอวันที่ซักผ้าอ้าวกางเกงในตัวเดียวก็คือใส่ซ้ำหมดเลยทั้งชุดกางเกงในด้วยนะก็ งงๆอยู่เหมือนกันนะไม่เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละก็คือสรุปคือเขานอนแก้ผ้าหมดเลย แล้วก็พอแผ่นดินไหวปุ๊บก็ทุกคนก็วิ่งกรูกันลงมาหน้าหอใช่ป่ะหอมันเป็นหอสูงๆไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้น5หรือ6ชั้นนี่แหละ ทุกคนก็วิ่งลงมาอยู่ข้างหน้าตึกใช่ป่ะก็มายืนรอกันอย่างเงี้ยแล้วพอมันสงบก็เข้าหอกัน ก็ไม่ได้ ตอนนั้นนะรู้สึกว่าไม่ได้ตกใจแผ่นดินไหวรู้สึกว่า ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกเพราะมันไม่ได้สั่นแรงขนาดนั้นเราไม่ได้รู้สึกถึงมันแรงขนาดนั้นด้วยเพราะเราอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนที่บอกนะพอออกไปยืนข้างนอกก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ ก็เลยไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยตกใจแต่เห็นแบบที่เมืองไทยก็แบบหลายๆคนมี panic อะไรกันเนาะแต่ตอนนั้นเราไม่ตกใจอาจจะเป็นเพราะเราเด็กด้วยมั้งอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบ ไม่เป็นไรหรอกมั้งคิดแบบนั้นนะแล้วก็ นั่นแหละก็มีคนแก้พงแก้ผ้าลงมาแต่คือห่มผ้าลงมานะคือเอาผ้าห่มลงมาด้วยอะห่มผ้าลงมาอย่างเงี้ยแต่คือข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลยนะบางคนก็นุ่งผ้าขนหนูนุ่งอะไรกันลงมานะก็ แล้วมันเกิดหลายครั้งนะตอนนั้น น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าข่าวมันออกเยอะนะลอง search ข่าวเมื่อ10กว่าปีที่แล้วที่เลอซานที่เสฉวนนะมีข่าวอยู่ แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะข่าวใหญ่แล้วก็เป็นอยู่หลายครั้งแล้วหลังจากนั้นนะเราเห็นใน TikTok อะมีคนโพสต์ว่า ไม่รู้ว่า panic เกินไปหรือเปล่าคือนางเตรียมเอกสารสำคัญเตรียมยารักษาโรคเตรียมน้ำดื่มเตรียมอะไรที่จำเป็นใส่กระเป๋าไว้ซึ่งตอนนั้นเราก็ทำทุกคนรู้ป่ะตอนนั้นเราก็ทำพอแผ่นดินไหวครั้งแรกใช่ป่ะไม่ได้อะไรออกมาเลย งงๆไม่ได้อะไรออกมาเลยยังนึกเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะตึกถล่มหรืออะไรเกิดขึ้นอ่ะแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยไม่มีอะไรติดตัวมาเลย หลังจากนั้นก็ไปเตรียมของเลยจ้ะมีน้ำดื่มของกินนิดๆหน่อยๆยารักษาโรคเอกสารสำคัญ อะไรจ้ะ ที่ของจำเป็นของเราใส่กระเป๋าไว้แล้วพอออกมาปุ๊บเกิดเหตุอีกครั้งนึงออกมาปุ๊บเราก็หยิบ กระเป๋าออกมาด้วยนะแล้วอีกครั้งที่สองเนี่ยเหมือนจะหนักกว่าครั้งแรก แล้วมันจะต้องไปรวมในเหมือนสนามกีฬาใหญ่ๆที่มันเป็นแอ่งลงไปอ่ะ คือตอนแรกเรามายืนหน้าหอเฉยๆใช่ปะแล้วครั้งที่สองเนี่ยก็คือเดินลงเขาไปเพื่อไปอยู่ในสนามกีฬาที่มันเป็นแอ่งอย่างเงี้ย เป็นแอ่งลงไปนะแอ่งใหญ่นะไม่ใช่แอ่งเล็กแค่นี้แอ่งใหญ่ๆที่แบบว่า เหมือน2-3สนามบอลอะเป็นแอ่งลงไปอย่างงี้แล้วก็ไปยืนกันในแอ่งอะนะ เราคิดว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วในแอ่งเนี่ยมันช่วยเราได้จริงเหรอวะไม่ใช่ลงไปทั้งแอ่งยุบหายไปเลยอะไรเงี้ยก็ไปยืนกล้าๆกลัวๆอยู่พักนึงแล้วก็ เรียบร้อยเหมือนเดิมนะก็กลับแต่มันเซ็งเหมือนกันนะแบบ อยู่ๆกลางดึกต้องตื่นมาตีสองตีสามลงวิ่งลงมาแบบเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยแต่หอเราเหมือนที่บอกแหละ อยู่ชั้นหนึ่งไม่พอนะอยู่ใกล้ประตูทางออกด้วยเพราะว่าเด็กนักเรียนต่างชาติเขาจะให้อยู่ตรงนั้นไง อยู่แบบไม่ไกลอยู่สบายๆอะไรเงี้ย ก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ แล้วก็เตรียมอะไรไว้บ้างก็ดีนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ แต่เราคิดว่า ต่อไปเนี้ย คนก็อาจจะกังวลเรื่องพวกนี้มากขึ้นเนาะเพื่อแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย อะไรที่ไม่เคยเกิดมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ โลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นแบบโลกร้อน มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแล้วอะ่ะ มันก็เลย นั่นแหละ ก็เตรียมเตรียมไว้บ้างก็ดีนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ มาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพื่อเป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็นั่นแหละ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย มาเล่าให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย